พูดถึงคุณลุงธงชัยที่ตาบอดแล้วเนี่ยเราก็นึกถึงเรื่องราวของป้านิตไง
อ๋อป้านิต
ป้านิตที่ขายขนมปัง
น้องใบตองเขาไปทำเรื่องนี้มา
ถูกต้องแล้วก็มีการนำเสนอรายการผ่านไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์นี้นะคะหลายคนก็ถามถึงแล้วก็พูดถึงเยอะมากบอกอยากดูอยากดู
อยากดูอีก
ใช่เราก็เอาลิงก์เนี่ยไปโพสต์ไว้ในแฟนเพจตลอดข่าวแล้วนะใครยังไม่ได้ดูเรื่องราวของป้านิตเนี่ยก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ไปกดดูในแฟนเพจตลอดข่าวได้แต่ใครที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็นำเรื่องราวของป้านิตเนี่ยมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องราวของป้านิตหญิงเหล็กตาบอดที่สู้ชีวิตนะคะคุณป้าเนี่ยอายุ 71 ปีแล้วนะคะแต่คุณป้าบอกว่าจะไม่ยอมอยู่เฉยๆจะไม่ยอมอยู่นิ่งๆจะต้องออกมาทำงานเพราะชีวิตยังมีคุณค่าถ้าไม่ทำอะไรก็เบื่อก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีคุณค่าที่จะเกิดมา
เพราะฉะนั้นผมว่าไปติดตามเลยเพราะว่าน้องใบตองเขาไปทำสกู๊ปตัวนี้มา
ค่ะ
น่าติดตามมากๆไปติดตามกันได้เลยครับ
เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจของป้านิตวัย 71 ปี ซึ่งสายตาทั้งสองข้างมองไม่เห็นตั้งแต่เกิด อาศัยอยู่ตัวคนเดียวในห้องเช่าเล็กๆแถวห้างพาต้าปิ่นเกล้า
นี่ เอาขนมปัง60 ปอนด์ส่งป้านิตด้วยนะ เอาไส้ รวมมิตรมาเยอะๆหน่อย
แม้ชีวิตของป้าอาจจะไม่สมบูรณ์แต่ป้าก็ไม่เคยยอมแพ้ในโชคชะตา ป้านิตทำงานเลี้ยงชีพด้วยการรับขนมปังจากร้านขนมปังพรชัยเจ้าเก่าแก่ย่านบางลำพูมาขายอยู่ริมกำแพงข้างวัดบวรนิเวศค่ะ ทุกๆเช้าป้านิตจะออกจากบ้านประมาณ6 โมงเช้าแล้วขึ้นรถเมล์จากห้างพาต้าปิ่นเกล้ามาลงที่วัดบวรนิเวศวิหารแถวบางลำพู แผงขายขนมปังของป้านิตเป็นโต๊ะเล็กๆกับร่ม1คันที่จ้างคนมาตั้งให้ พอได้เวลาสัก8 โมงเช้าคนงานร้านขนมปังพรชัยก็จะเข็นรถมาส่งขนมปังป้านิตก็จะค่อยๆจัดเรียงขนมปังและนั่งขายไปจนกว่าของจะหมดเลยล่ะค่ะ
เขารับขนมมานานแล้วฮะพี่ก็ขายเขาตั้งแต่สมัยเริ่มแรกปอนด์ละ20 25 30 35 40 45จนปัจจุบันเนี่ย45อย่างคุณป้านิตเนี่ยเราต้องสนับสนุนเพราะอะไร เขาไม่ให้เอาตัวเขาเองมาเป็นภาระคนอื่น คนคนนี้น่าสนับสนุน
ป้านิดค่ะสวั สดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้านิตขายตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
ขายตั้งแต่ 8:30
8:30
ขนมปังของที่ร้านมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยค่ะ
อันนี้ไส้รวมมิตรค่ะที่ทุกคนเขาจะชอบทานมาถึงก็จะหาแต่รวมมิตรกันก่อน
ขายมาแบบเนี้ยกี่ปีแล้วคะป้านิต
ปีแล้ว
10 ปี มีความสุขไหมกับที่ทำอยู่ตอนนี้
ก็ยังดีกว่าเราจะอยู่เฉยๆ
ถ้าเราไม่ได้ขายของแล้วเราจะยังไง
ก็รู้สึกว่าเบื่อ
เบื่อใช่ไหม
เหมือนกับตัวเราไม่มีประโยชน์อะไรทำอะไรไม่ได้ ทำเพื่อหาเลี้ยงตัวเราเองไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนอื่นเขาจะช่วยเราตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้
ป้านิตขายขนมปังมาเกือบ10 ปี สู้แดด ทนฝน ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้แดดจะร้อน คุณป้าก็ยังคงขายด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้ม รอต้อนรับลูกค้าเสมอ เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจของแม่ค้าสู้ชีวิตคนนี้ค่ะ
เห็นแกพยายามที่จะขายพยายามทำมาหากินก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะช่วยที่จะอุดหนุนนะคะ เป็นแรงบันดาลใจสำหรับหนูมาก คนอื่นในสังคมก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกันในวันที่รู้สึกว่าท้อมากๆ
หมูหยองลูกเกดอันนี้ป้านิตเงินอยู่นี่เงินอยู่นี่
รายได้ของป้านิตมีกำไรจากการขายขนมปังแค่ชิ้นละ 5 บาท อย่างวันนี้รับขนมปังมา 15 กล่อง 60 ชิ้น ถ้าวันนี้ขายขนมปังได้หมด ก็จะได้กำไรเพียง 300 บาทเท่านั้นค่ะ
50 บาทค่ะทอน50 บาท อุ้ยป้านิตทอนตังเก่งจัง <laughs> ขอบคุณค่ะ
อาจจะไม่มากสำหรับบางคนนะคะ แต่สำหรับป้านิตแล้ว ถือว่าพอเลี้ยงชีพได้ค่ะ
ป้านิตขายมาแบบนี้เคยท้อแท้ไหมกับที่เราทำอยู่
ก็เคย บางทีอ่ะมัน เราจะขายไม่ได้ ขายไม่ได้แล้วมันก็เลยทำให้ท้อเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเหลือเยอะ ทุนเราก็มีน้อย
ค่ะ
แล้วเราจะเอาที่ไหนซื้อวันต่อไปคิดแล้วบอกไม่ขายดีกว่า
ไม่เอาแล้วเนาะ
แต่แล้วพอมาคิดจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ขายแล้วเราจะไปทำอะไร
ทำอะไรดี
เรามาคิดแล้วบางทีคนอื่นก็อาจจะลำบากยิ่งกว่าเราก็ได้ ไม่ต้องไปท้อ ถึงเราเหนื่อยก็ต้องทนเอา
ค่ะ
เพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่ว่าเพื่อคนอื่น
ป้านิตยังเล่าให้ฟังด้วยว่าเคยมีคนมาชวนป้านิตไปทำอาชีพขอทานรู้ไหมคะว่าคำตอบของป้านิตคืออะไร
เราคิดว่าทำแบบนี้ดีกว่าที่เราจะต้องไปนั่งเอาความทุกข์ของเราไปใส่คนอื่น เราทำทางที่สุจริตของเราดีกว่า คนเรามันก็ต้องคิดพึ่งตัวเองจะไปหวังให้เขา มาช่วยเราตลอดมันเป็นไปไม่ได้
ขับไปส่งผู้โดยสารกี่ครั้งก็เจอป้าแกนั่งอยู่ตลอด คนเขา มองไม่เห็นอะไรพิการเขายังสู้ชีวิต
เก็บของกันดีกว่าป้านิต
เอาป้ายจากร่มออกให้หน่อยได้ป่ะคะ
จ้า ปิดแล้วนะป้านิตนะระวังมือนะ ล็อกกุญแจ คุณผู้ชมคะวันนี้ใบตองตามติดชีวิตของป้านิตไปช่วยขายของไปช่วยเก็บของ
ไอ้ลงสะพานแล้วเราก็จะขึ้นพาลงพาต้าได้
อ๋อก็คือสังเกตสะพานก็คือจะถึงพาต้า โอ้โหแล้วก็ตามมานั่งรถเมล์ตามมาจนถึงห้องพักของป้านิตเนี่ยค่ะรู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็ได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งทางความคิดของคนที่เขาประกอบอาชีพที่มันสุจริต
เดินทุกวันก็เหมือนออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่ออกกำลังกายไปด้วยถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้มีความพร้อมมีความบกพร่องทางสายตาอย่างป้านิตอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหขึ้นไวมาก <laughs> ขึ้นบันไดไวมาก หัวใจเขาไม่ได้บกพร่องตามไปด้วยเลยเพราะว่าป้านิต มีพลังมีความคิดแล้วก็การมองโลกในแง่ดีมากถึงบ้านแล้วค่ะคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้านอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะมีป้านิตเป็นแรงบันดาลใจหรือว่า เป็นแนวคิดแง่คิดที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจขยันมุ่งมั่นแล้วก็อดทนดูป้านิตเป็นตัวอย่างนะคะว่าป้านิตสู้ชีวิตขนาดไหนค่ะ วันนี้ขอบคุณป้านิตนะขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ
อ๋อหนูก็ ที่ป้าก็ขอบคุณทุกๆคนเลย
ค่ะ
ที่มาช่วยป้าแล้วก็สนับสนุนป้าให้ มีอาชีพสุจริตถึงแม้ว่าป้าจะได้นิดได้หน่อย มันก็มาเลี้ยง ตัวเราได้
อ่ะ ดูแล้วได้กำลังใจนะแล้วก็ได้แง่คิดดีๆเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหใครที่ทำงานทำในสิ่งที่ตนเองนั้นทำอยู่แล้วมันเจอกับอุปสรรคทำให้รู้สึกท้อถอย
ถูกต้องค่ะ อืม
ป้านิตเนี่ยถึงแม้ว่าเห็นเขาขายขนมปังแบบนี้มันก็มีบางวันนะที่ป้านิตเขาก็ท้อถอยเหมือนกัน
ใช่แต่เขาก็ลุกขึ้นมาสู้นะคะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแล้วก็ท้อได้แต่อย่าถอยเนี่ยวันนี้ได้ดูป้านิตแล้วขอให้ทุกคนมีกำลังใจคิดสู้ต่อไปแล้วก็จะได้รวยๆกัน
ถูกต้อง ทุกอาชีพแหละคุณผู้ชมมันมีปัญหาหมดเพราะฉะนั้นเราต้อง
ค่ะ
มีกำลังใจที่สู้ต่อไปแล้วสักวันมันจะประสบความสำเร็จนะครับสกู๊ปตัวนี้โอ้โหน้องใบตองเขาเล่าให้ผมฟังนะเบื้องหลังเขานะไปถ่ายทำเนี่ยน้ำตาไหลพรากเลยนะ
ปกติน้องใบตองก็เป็นคนสนุกสนานนะแต่ไปเจอเรื่องราวชีวิตของคุณป้าเนี่ยดูสิต่อมน้ำลายตา
เออ
ต่อมน้ำตา
ต่อมน้ำตา
เพราะว่าต่อมน้ำลายก็ตาแตกเพราะขนมปังคุณป้าก็อร่อยด้วย
ถูกต้อง <chuckles>